สวัสดีครับชาวราศีพิจิกนี่คือเดินตามดวงโดยนอนันทพัทธ์บัณฑิตนะครับ ชาวราศีพิจิก มีความพิเศษในตัวตนมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับและตอนนี้ดาวจรบนท้องฟ้าก็บ่งบอกว่าชาวราศีพิจิกมีความพิเศษ มีอะไรหลายอย่างให้พลิกผันผกผันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายแต่ส่วนใหญ่แล้วจากดาวจรณปัจจุบันวันนี้เรื่องดีๆมีมากกว่านะครับ เหตุผลที่เรื่องดีมีมากกว่าเหตุผลเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารนะครับจรไปอยู่ในภพภูมิที่เรียกว่ากรรมะหรือว่าการงานการกระทำการลงมือกระทำในสิ่งต่างๆที่ท่านคิดจะขวนขวายที่ท่านอยากจะสำเร็จและท่านลงมือกระทำกับมันด้วย มุมมองใหม่ๆมีความสามารถใหม่ๆเปิดหัวใจเปิดหูเปิดตาเปิดโอกาสให้ตัวเองกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมาท่านอาจจะมีอัตราตัวตนสูงหรือท่านอาจจะคิดว่า อยู่แบบนี้แหละสบายใจบางคนก็เป็น introvert บางคนก็เป็นคนที่อยู่แบบสมถะอยู่แบบพอเพียงนะครับหรืออยู่แบบที่ฉันเป็นของฉันแบบนี้นะครับ ความพิเศษของชาวราศีพิจิกณช่วงนี้ นะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับท่านนับไปอาจจะถึงสักสิ้นเดือนก็ได้นะครับ ถ้าท่านมีความรู้สึกแบบนี้คือการกระตือรือร้นหรืออยากทำสิ่งใหม่ๆอยากจะสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยความพิเศษด้วยความสามารถของตัวท่านเองที่ชาวราศีพิจิกมีอยู่ ถ้าท่านลงมือทำณช่วงเดือนนี้นะครับความสำเร็จมันจะมาหาท่านได้รวดเร็วขึ้น ความเพียรพยายามที่ท่านมีที่ท่านอยากลงมือกระทำจากที่เคยทำแล้วมันก็อึดอัดยืดยาดนะครับณปัจจุบันนี้มันจะมีเหตุการณ์ทันด่วนหรือมีเหตุการณ์ดีๆเข้ามาหาท่านทำให้ท่านรู้สึกว่าการลงมือทำในครั้งนี้มันคุ้ม กับความรู้สึกคุ้มกับความเพียรคุ้มกับความตั้งใจนะครับ สรุปโดยรวมคร่าวๆในเบื้องต้นนะครับเมื่อท่านคิดสิ่งใดที่เป็นเรื่องใหม่ๆขอให้ท่านลงมือกระทำได้เลย ความสำเร็จมีโอกาสมาสู่ท่านสูงมากๆนะครับ ชาวราศีพิจิกที่กำลังจะคิดจะเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ พยายามนอนเร็วตื่นให้เช้าขึ้นแล้วคิดหาทางที่จะทำอะไรให้ได้สองอย่างขึ้นไปนะครับณช่วงนี้ไม่ควรทำอย่างเดียวและไม่ควรลาออกใดๆทั้งสิ้นถ้ามีเรื่องกดดันอยู่ก็อาจจะย้ายแผนกหรือว่าย้ายสังคมหรือปฏิบัติตัวเองใหม่นะครับใครว่าใครนินทาหรือเคยที่มีจิตใจอะไรที่มัน รำคาญเป็นคนขี้รำคาญหรือว่าเห็นอะไรไม่ได้มันขวางหูขวางตาไปหมดพยายามทดสอบทดลองแบบนี้ดูคือไม่ต้องยุ่งไม่ต้องแตะต้องทำเฉยอย่างเดียว พูดง่ายๆว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ถ้าย้ายงานเปลี่ยนงานไม่ได้นะครับให้เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นนะครับพยายามทำตัวเองให้นิ่งที่สุดเงียบที่สุดสงบที่สุดตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้ดีที่สุดไปแล้วมันจะ ดีขึ้นกับสภาวะทางด้านจิตใจและคนรอบข้างนะ ขอให้โฟกัสเรื่องการงานและเรื่องที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตในมุมมองใหม่ๆเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับดาวที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่านช่วงนี้นั่นคือดาวศุกร์ที่มันมาเล็งลัคนาของท่านนะครับบางคนว่าดวงแตกหรือว่าดวงไม่ค่อยดีเพราะดาวศุกร์เวลามันเล็งลักใครเนี่ยมันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความ อยากได้อยากมีอยากเป็นถ้าเป็นเรื่องของวัยรุ่นก็ คิดแต่เรื่องของความรักนะครับถ้าเป็นเรื่องของคนที่ชอบหาผลกำไรมันก็จะคิดแต่เรื่องของการเงินพูดง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ยดาวศุกร์เล็งรักเนี่ยมันแปลว่าการละโมบโลภมากอยากได้อยากมีอยากเป็น ทีนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมันเป็นราศีพิเศษนะครับถ้าเปรียบเป็นหนังฝรั่งก็ Transformer เลยก็สามารถเปลี่ยนแปลงแปลงร่างตัวเองได้แบบปุบปับฉับพลันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาศัยดาวศุกร์ที่มันเล็งรักขนาดนี้นะครับเล็งรักแบบนี้เต็มเต็มจังๆแบบนี้ เปลี่ยนแปลงตัวเองในลักษณะที่ว่าไม่ว่าจะทำงานกับใครเจอใครอะไรกับใครตัวเองเนี่ยพยายามแต่งตัวให้เนี้ยบแต่งตัวให้ดีใครที่ชอบน้ำหอมก็ใส่เข้าไปเยอะๆใครที่ชอบแต่งตัวก็แต่งให้ดีที่สุดในช่วงของเดือนนี้นะครับมันกลับกลายเป็นว่าดาวศุกร์เล็งรักแทนที่มันจะละโมบโลภมากหรือฝักใฝ่ในเรื่องของการอารมณ์เรื่องของความรักมันก็เลยจะกลายเป็นว่าชาวราศีพิจิกจะมีความพิเศษก็คือมีเสน่ห์เหลือล้นจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนที่มองเข้ามาเห็นท่านจะรู้สึกว่าท่านมีณจังงังมีเสน่ห์เราใช้จุดนี้นะครับให้ก่อเกิดความพิเศษกับตัวตนในดวงชะตาของเรานะครับ และดาวศุกร์ดวงนี้นะครับก็ยังเป็นดาวคู่มิตรกับดาวประจำตัวของท่านด้วยเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ชาวราศีพิจิก มีสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เดือดร้อนทั้งเรื่องหัวใจทั้งเรื่องจิตใจทั้งเรื่องการปฏิบัติตัวทั้งเรื่องอาชีพการงานแบบนี้เมื่อใดที่เดือดร้อนมักจะมีคนมาช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องร้องขอนะครับนี่คือความพิเศษของชาวราศีพิจิกช่วงนี้นะครับแต่ว่าเน้นนะครับดาวศุกร์เล็งรักเนี่ยมันจะต้องทำตัวให้เนียบมีระบบมีระเบียบนะครับอย่างเช่นบนโต๊ะที่ทำงานของท่านจัดวางหนังสือจัดวางของเนี่ยให้มันเป็นระบบให้มันเป็นระเบียบแบบนี้มันก็จะเข้าทางดาวศุกร์ดาวศุกร์มันก็จะส่งเสริมเรานะครับ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของการหึงหวง นะครับแฟนเราอาจจะดูดีขึ้นหรือตัวเราอาจจะดูดีขึ้นแฟนอาจจะหึงเราก็ได้หรือเราก็ไปหึงแฟนก็ได้สุดท้ายปลายทางก็เกิดปัญหาครอบครัวน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับมันไม่คุ้มเพราะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้อยู่และมีอารมณ์ประมาณนี้ว่าทำไมแฟนฉันดูดีจังเลยแล้วตัวฉันก็ดูดีด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือซะว่ามันเป็นเรื่องของความโรแมนติกในครอบครัวนะครับไม่ต้องเอาคนอื่นเข้ามาก้าวล่วงกับเราอย่างเช่น เรามีเสน่ห์แล้วคน มามองเราแล้วเราก็ไปแลกไลน์แลกเบอร์เล่นด้วยแบบนี้บอกว่าจังหวะนรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะครับส่วนแฟนของเราถ้ามีเสน่ห์เหลือล้นก็พยายามเตือนเขาบอกเขาว่าเอาแต่พอดีนะครับมันเป็นแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับแต่ถ้ามองทางด้านรูปการเกี่ยวกับประโยชน์แล้วมันก็ทำให้ ทั้งสองท่านหรือตัวคุณเองเนี่ยมันจะ มี connection มากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าคนก็อยากคุยกับเราคนก็อยากติดต่อเราเพราะเราดูดีมีเสน่ห์นะครับพยายามใช้ดวงให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับพยายามใช้ความดีคุณค่าของมันอย่าไปใช้ความอะไรที่มันกลับด้านนะครับอย่างเช่นดาวศุกร์แปลว่าการอารมณ์เราก็ไม่ใช้เรื่องนั้นเราเปลี่ยนเป็นการอารมณ์ เป็นเรื่องของเสน่ห์ในตัวเราเอง connection ของเรามันจะได้มีเพิ่มแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของดาวพุธดาวพุธแปลว่าการเจรจาการพูดจาการติดต่อการค้าขายการทำธุรกิจดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่ต้องเจอคนนะครับแต่ตอนนี้มันเดินผิดปกติและอยู่ในเรือนภพที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จและเรือนภพที่เกี่ยวกับเจ้านายเกี่ยวกับผู้ใหญ่สิ่งที่จะต้องเตือนชาวราศีพิจิกคืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดอะไรออกไปพยายาม แป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาดาวพุธมันมนเนี่ยมันพูดแล้วมันพลาดได้เยอะนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยมันพูดอะไรแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องเลยต้องพูดหลายรอบแบบนี้มันก็ดูเสียความเป็นผู้ใหญ่เสียมาดเสียบุคลิกนะครับเพราะฉะนั้นก็มาตักเตือนกันในเรื่องนี้ชาวราศีพิจิกก็จะต้องระมัดระวังคำพูด คิดก่อนพูดแค่นี้เองนะครับพูดให้ช้าลงเอาข้อมูลที่เราเคลียร์แล้วออกมาพูดมันก็จะเกิดประโยชน์แล้วก็จะสามารถแก้ไขในตอนที่ดาวพุธเนี่ยเขาเดินผิดปกติได้นะครับดาวพุธดวงนี้นะครับของชาวราศีพิจิกมันมาจากเรือนภพที่ดีด้วยนะครับมันชื่อว่าลาภผล นะนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเสียเนี่ยลาภผลเนี่ยมันก็เสียไปด้วยนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับ ชาวราศีพิจิกใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับโลกออนไลน์ช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับใครที่ทำงานนำเข้าส่งออกก็ถือว่าดีมากนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัท ข้ามชาติ ถือว่าดีมากนะครับใครที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยปกติเป็นคนหาเช้ากินค่ำปกติก็แค่ระมัดระวังคำพูดหรือว่าการเข้าใจผิดของผู้คน โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับหรือว่าตัวท่านเองอ่ะเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วเขาพยายามพูดจาอะไรก็คิดแล้วก็ นิดนึงอะนะฮะให้มันมีน้ำหนักให้มันมีค่ามากที่สุด คือตอนนี้คำพูดของท่านมันมีค่ามากที่สุดมันมีมูลค่าเราก็เลยตักเตือนกันว่าจะพูดจาสิ่งใดก็แล้วแต่คิดให้รอบคอบเวลาปล่อยคำพูดออกมาเนี่ยให้มันดีที่สุดสำคัญที่สุดแล้วก็เพื่อประโยชน์ของตัวท่านมากที่สุดนะครับอ่าดาวพุธก็ไม่มีอะไรเรามาเตือนกันให้ระวังเพียงแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับดาวพระอาทิตย์และดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เนี่ยมันเดินอยู่ในเรือนภพที่ชื่อว่ามรณะ มรณะเนี่ยมันแปลว่าความเจ็บไข้ไม่สบายแปลว่าทางไกลแปลว่าการพลัดพรากทีนี้เราจับมันมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดคืออะไรการพลัดพรากนั่นแปลว่าทางไกลเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานทางไกลอยู่หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองหาความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองมันจะได้มี การยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นคนที่จะต้องใช้เครื่องบินเป็นยานพาหนะ หรือว่าคนที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ติดต่อกับชาวต่างชาติอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าช่วงนี้มีความสำเร็จสูงนะครับ ส่วนใครที่อยู่เมืองไทยปกติไม่ได้ติดต่ออะไรกับใครเลย ดาวสองดวงคู่มิตรอยู่ในเรือนภพมรณะก็แปลว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ชาวราศีพิจิกนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปฏิบัติตัวใหม่ หรือทำอะไรใหม่ๆ ที่หลุดจากกรอบเดิมๆจะถือว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะมาหาท่านได้เร็วและท่านจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบรวดเร็วนะครับ มีข้อแม้นะครับมรณะมันแปลว่าการเปลี่ยนจากร่างหนึ่งไปสู่ร่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ที่หลับที่นอน เริ่มตั้งแต่ตัวเองนิสัยใจคอการแต่งตัวเนี่ยมันต้องเปลี่ยนให้เห็นภาพของความเปลี่ยนแบบจริงๆ คือคนเห็นคุณปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ มันจึงจะสำเร็จนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับดาว ที่มันจะส่งผลกับเราในช่วงเดือนนี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาชาวราศีพิจิกเนี่ยไปมูกันบ้างนะครับ มูแบบไม่ต้องเสียตังค์ศรัทธาแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราศรัทธาเรามูในลักษณะของดวงดาวที่จรบนท้องฟ้า หรือว่าเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของสถิติก็ได้นะครับ ดาวศุกร์ไปเจอกับดาวมฤตยูเล็งในเรือนภพปุตตะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำช่วงนี้ก็คือ มอบความรักความเมตตาให้กับคนที่ด้อยกว่าให้กับคนที่ขาดความรักเบสิกง่ายๆเลยนะครับ ถ้าท่านถ้าท่านไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลหรือไปบริจาคอะไรที่ไหนนะครับ ให้โอนเงินนะครับ ให้กับเด็กกำพร้าให้กับคนที่ขาดความรัก บ้านเมตตาต่างๆ แบบนี้เข้าทางชาวราศีพิจิกมากๆนะครับ ถ้าท่านยังไม่มีคู่ชีวิตยังไม่มีแฟนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดือนนี้ ท่านมีโอกาสเจอคนที่จริงใจเจอคนที่ใช่นะครับ ส่วนใครที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าทำแบบนี้ไป มันก็จะเป็นการเพิ่มเสริมบารมีทางด้านครอบครัวให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักหรืออยากจะมีความรักเลย ถ้าท่านทำทานลักษณะแบบนี้ในช่วงนี้ มันจะกลับกลายเป็นว่าทำให้ท่านกลายเป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนก็จะมีแต่คนรักนะครับ ต่อไปนะครับ ใครที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ไปตามวัดต่างๆ ณ ช่วงเดือนนี้ชาวราศีพิจิก ถ้าท่าน ไปเจอพระปางถวายเนตรนะครับ และปางนั่งสมาธิ ขอให้ขอพรแบบนี้นะครับ ขอให้เรื่องเลวร้ายอุปสรรคปัญหาต่างๆ การเจ็บไข้ได้ป่วย จงหมดสิ้นไป ความสำเร็จ ที่ยังไม่สำเร็จขอให้มีมา ขอให้เกิดความสำเร็จณบัดนี้ ก็พยายาม อนุโมทนาและก็ขอพรในลักษณะแบบนี้นะครับ ใครเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็ขอเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยได้เลยนะครับ ขอให้ฉันดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายปลายทางถ้าท่านจะถวายสังฆทานหรือว่าจะทำทานอย่างใดอย่างหนึ่ง ขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับทำทานเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็คือถวายยา ถวายน้ำปันนะ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับคนป่วยทั้งหมดท่านสามารถทำได้เลยและอธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องที่มันยังไม่สำเร็จหรือเรื่องหรือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับชาวราศีพิจิกผมพาไปมูแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะเป็นเรื่องของดาวดวงนั้นดวงนี้ย้ายก็จะมาบอกเล่าขานให้ฟังกันต่อท่านจะได้นำไปปฏิบัติแล้วก็เกิดความสำเร็จมันจะได้ไม่ติดขัดนะครับท่านลองเชื่อดูนะครับไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะครับชาวราศีพิจิกชาวรา